เสน สินรินทร์ สเตชั่น
สวัสดีครับทุกท่านนะครับเจอกันวันนี้วันศุกร์นะครับก็ หลังจากที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับหลายท่านก็คงเข้าไป ดูสถานการณ์นะซึ่ง ก็เป็นเรื่องราวที่เรายังคงจำกันได้นะครับกับบุคคลคนหนึ่งนะครับที่ ผ่านหน้าบ้านของลุงช่างนะป้าสวนผักนะที่ซีกอ แล้วก็ตะโกนด่า ซึ่งลักษณะคำดังกล่าวนะครับก็ เข้าสู่คดีหมิ่นประมาทนะฮะ ซึ่งเมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับก็จะมีทาง ช่องช่างตั้มและก็คุณพอลลี่ก็ได้ รายงานเกาะติด สถานการณ์นะที่เกิดขึ้นนะครับ หลังจากที่ ช่างตั้มแล้วก็ คุณพอลลี่เองนะครับก็ได้เข้าไป มีการไป ก็คือไปสัมภาษณ์นะที่ทางด้านหน้า ศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็จะเป็นการ คือ ก็ประนีประนอมนะฮะจบ จบกันกับเรื่องเรื่องราวนี้นะฮะแต่ก็เป็นอุทาหรณ์นะสอนใจกับ คนที่ใช้สื่อใช้สื่อออนไลน์นะซึ่ง มีการ พูดคุย ก็ถือว่าเป็นการให้โอกาส ให้โอกาส ท่านที่ เข้าไป ก็ตะโกนนะเข้าไปตะโกน ตะโกนว่าคำคำนั้นนะซึ่งหลายคนก็คงจะ เข้าใจนะครับ ก็คงจะได้ติดตาม ติดตามเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับทาง คนที่ ก็ขออนุญาตไม่ไม่กล่าวชื่อแล้วกันนะฮะคน ท่านที่ไปตะโกนก็ได้ สำนึกผิดนะก็เข้าไปขอโทษลุงป้าแล้วก็เรื่องราวก็ จบลงแต่ก็เป็นอุทาหรณ์นะก็มีการ เข้าไป โพสต์ก็คือ เข้าไปแสดงความรู้สึกนะหลังจากนั้นก็ได้ไป เขียนความรู้สึกนะวันนี้ก็ผมเอามาจาก ช่อง ทางคุณใหม่ชาละวันนะก็ได้มีการโพสต์ถึงท่านนี้นะครับที่ได้ ได้ระบายความรู้สึกก็คือได้เป็นอุทาหรณ์นะบอกว่าได้ตะโกน นะคำคำหนึ่งนะครับซึ่ง ก็ถือเป็นคำที่หมิ่นประมาททางที่ว่าศาลเนี่ย ยังไม่ได้ตัดสินถึงที่สุดนะครับก็บริเวณหน้าบ้าน ลุงพลป้าแตนนะครับซึ่ง เป็นการหมิ่นประมาทนะทำให้ มีผลกระทบต่อชื่อเสียงวงตระกูลของลุงพลป้าแตน ซึ่งอาจจะเป็นต้นเหตุทำให้เกิด ความเกลียดชัง นะครับแล้วก็การใช้ชีวิตประจำวันการกระทำของ ผมนะ ก็อาจมีผลนะทำให้ผู้ผู้พบเห็นแล้วก็ได้ยินสิ่งที่ ผมพูดจะกลายเป็นการบ่มเพาะ บ่มสร้างความเกลียดชังให้กับครอบครัวและก็ลูกๆของ ลุงพลป้าแตนวันนี้ลุงพลป้าแตนก็ ให้โอกาสผมไม่ตกงานให้โอกาส นะครับ ก็คือแก้ตัวแล้วก็ไม่ต้องมีคดี ซึ่ง เป็นความโชคดีของผม แล้วก็นับต่อไปนี้ ผมจะไม่ขอยุ่งเกี่ยวหรือพูดอะไรเกี่ยวกับลุงพลป้าแตนในทางที่เสียหาย หรือการกระทำการใดๆเกี่ยวกับลุงพลป้าแตนนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณลุงพลป้าแตนที่ให้โอกาส ผมนะครับนี่ก็ ท่านนี้ที่เข้าไป ตะโกนตะโกน ตะโกนเรียกว่าตะโกนด่านะที่หน้าบ้านนะครับของลุงป้าเองนะที่สี่กอหลังจากเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ถือว่าได้มีการพูดคุยปณิประนอมแล้วก็เป็นการให้โอกาสนะฮะก็ ความรู้สึกนะซึ่ง ผมขออนุญาตนะครับทาง ช่างตั้มนะที่ได้ เข้าไป เข้าไปเกาะติดสถานการณ์เรื่องนี้นะครับ เนี่ยก็บางส่วนนะเดี๋ยวจะขออนุญาต นะครับได้ให้ฟัง ข้อมูลนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ อยู่ อยู่หน้าศาลนะ
คนธรรมดาทั่วไปนะครับก็ควรที่จะให้เกียรติ เอานะ
แล้วก็ก็เป็นช่วงหนึ่งนะฮะ
เอานะ ช่องสังคมกกอกนะครับ
ก็มีการกล่าวคำขอโทษนะครับ
ครับ
ส่วนหนึ่งนะ
พูดได้ครับ
ทาง ช่างตั้มแล้วก็ คุณพอลลี่เองนะฮะก็ได้ไป
ก็วันนี้ที่
ทำข่าวนะครับแล้วก็ถ่ายช่วงสัมภาษณ์
โรจน์นะครับที่มหาได้มาที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร
เสียงจากลุงพลนะฮะ
เพื่อที่จะมาทำการประนีประนอม กรณีที่มีการตะโกนนะตะโกนด่า
ครับ
ครับตะโกนด่าทอที่หน้าบ้าน ครับก็ขอให้ กรณีนี้นะครับเป็นกรณีศึกษาสำหรับคนที่ ดูข่าวสารไม่รอบด้านนะครับก็ไม่อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับ บุคคลทั่วไปนะครับ ไม่ว่าท่านจะทำงาน เป็นเจ้าที่ของ หน่วยงานราชการ หรือว่าเป็นบุคคลธรรมดาทั่วไปนะครับก็ควรที่จะให้เกียรติผู้อื่นนะครับไม่ ไปตะโกนด่าทอเขาโดยที่เราเองไม่ได้ ทราบข้อเท็จจริงต่างๆก็อยากให้ กรณีนี้นะครับเป็นกรณีที่ ไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกนะครับก็จะทำให้เสียทั้งเวลาแล้วก็เสียทั้งหน้าที่การงาน นะครับถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ยินยอม แต่วันนี้ลุงพลนะครับแล้วก็ป้าแตน ก็ได้ยกโทษให้กับพี่โรจน์พิมมหานะครับในกรณีที่เกิดขึ้น ก็หวังเป็นอย่างยิ่งเนาะว่าพี่จะ ไม่ทำการแบบนี้กับใครอีกหรือ
ต่อไปครับ
ไปทำพฤติกรรมแบบนี้กับลุงพลป้าแตนเนาะ ครับวันนี้ก็ต้องกราบขอบคุณพี่โรจน์พิมมหานะครับ
คือจริงๆเราก็บอกว่าต้องบอกว่า
เดี๋ยวก็ช่วงป้าแตนนะ
เราแกจะโชคดีที่
ป้าแตนก็ได้แสดงความรู้สึกนะตอนนี้นะครับ บางช่วงบางตอนนะ
เอ่อเป็นความเป็นความยินยอมทั้งคู่เนาะ แต่ก็เป็นเรื่องที่ เรารู้สึกว่าเขาก็เขาเฟ้งบอกแล้วว่าเขาก็มีลูกเราก็มีลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลา เอ่อความคิดชั่ววูบของแต่ละคนเนี่ยด้วยความที่
เจ้าแรกในไทยสองกล้องในตัวเดียว
ขออนุญาตข้ามโฆษณานะฮะ
นั้นเนี่ยเวลา เอ่อความคิดชั่ววูบของแต่ละคนเนี่ยด้วยความที่ในใจอาจจะมีอคติอะไรก็ตามเนี่ยก็ให้มีสติเราจะพูดอะไรออกไปเพราะว่าช่วงทุกวันนี้มันมีกฎหมายรองรับเกี่ยวกับสิทธิของแต่ละคนอยู่ ก็วันนี้ ทุกอย่างก็โอเคนะเราก็ขอโทษกันแล้วก็ถ้าทำงานต่อไปด้วย
พี่น้อง เอฟ ซี ครับหลังจากที่ลุงพลป้าแตนนะครับก็ได้พูดแสดงความรู้สึกในใจนะที่ออกมาแล้วก็เป็นการให้โอกาสนะครับ ซึ่งท่านนี้แล้วเนี่ยก็ท้ายสุดแล้วนะครับก็ต้องบอกว่า เหตุการณ์วันนั้นนะฮะเมื่อเช้าที่ผ่านมาก็ชื่นมื่นไปด้วยดีแล้วก็เหตุการณ์ครั้งนี้ถือว่าเป็นอุทาหรณ์สำคัญนะครับในเรื่องของการ ใช้สื่อโซเชียลโดยเฉพาะนะครับซึ่งทาง คุณใหม่ชาละวันนะครับผมขออนุญาตได้นำ บท บทหนึ่งนะครับคือว่าคดีนี้เนี่ยเป็นบรรทัดฐานนะถึงแม้ว่าจะถูกศาลชั้นต้นเนี่ยตัดสินว่าประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายก็ไม่ได้หมายความว่าจะไปเรียกใครนะครับว่าฆาตกรนะครับก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับ จะมีบางช่องหลายๆช่องแม้กระทั่งว่าการที่อยู่ต่างประเทศก็เช่นเดียวกันนะครับก็ส่วนการขอโทษขออภัยนี่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับถ้ามาจาก จิตสำนึกนะครับแล้วก็ ไม่ อาฆาต จองเวรซึ่งกันและกันนะครับก็ขอบคุณนะบางส่วนจากคุณใหม่ที่ได้ มีการพูดถึงคดีนี้นะครับก็เป็นไงฮะก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์สำคัญสำหรับคดีนี้นะครับลุงพลป้าแตนอย่างน้อยนะครับยังไม่ถึงที่สุดในการตัดสินของศาลก็พึงระวังนะครับการที่มีบางช่องนะครับพยายามหาวิธีไปกลั่นแกล้งหาวิธีเอาเรื่องราวต่างๆที่ไปร้องเรียนซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นการต่อสู้นะครับบนพื้นฐาน นะครับของพี่น้อง เอฟ ซี ที่ได้ติดตามให้กำลังใจวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านนะฮะก็ขออนุญาตได้เจอเจอกันเป็นคลิปนะครับโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ
เสน สินรินทร์ Station.